ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับก๊อกน้ำเบลนะ วันนี้เบลวุ่นวายอยู่กับก๊อกน้ำตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วทุกคนค่ะเบลว่าเบลจะทำนั่นแหละแล้วทีเนี้ยฝนมันก็ตกกันเลยบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำเนาะวันนี้แดดออกทุกคนค่ะก๊อกน้ำตรงเนี้ยเป็นมันมันมันก็ใช้งานได้ดีแหละทุกคนแต่น้ำมันไหลไม่แรงเวลาที่เราล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วปั๊มน้ำอ่ะมันกระชากเบลก็เลยแบบ หาดูว่ามันมันมีอะไรติดอยู่ข้างในแต่พอเราหมุนออกมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีเศษอะไรข้างในเหมือนเหมือนมันมันไหลไหลช้าเบลก็เลยเอาออกแล้วทีเนี้ยก็คิดว่าถ้าจะเอาท่อ พี วี ซี มาต่อขึ้นนะแล้วซื้อก๊อกมาใส่อีกอันนึงอ่ะทำเหมือนหน้าบ้านอ่ะน่าจะไหลแรงกว่าเพราะว่าหน้าบ้าน ทางส่งน้ำมันสายเดียวกันแล้วตรงนั้นอ่ะไหลแรงมากส่วนตรงเนี้ยไหลนิดเดียวแล้วปั๊มกระชากปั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 กอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่ะกลัวว่าปั๊มมันจะช็อตเนาะเบลก็เลยแบบเปลี่ยนดีกว่าแล้วเบลก็ไม่ค่อยใช้แล้วเบลก็เอาสายยางที่มันมีอยู่ข้างนอกอ่ะเอามาใช้แทนนะทุกคนมันเปิดยากมันต้องใช้ไอ้ไอ้ตัวไม้พายอ่ะไปเปิดก๊อกปิดก๊อกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่ามือนี่ก็สิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยในจักหน่อยก่อนที่จะออกไปส่งของทุกคนขาก็เลยว่าเดี๋ยวเฮ็ดซะก่อนเนาะทำต่อท่อ พี วี ซี น่ะเป็นงานถนัดเบลเลยเฮ็ดบ่ยากเลยเป็นงานที่เบลถนัดมากๆรู้สึกว่าทำแล้วมันเพลิดเพลินดีเฮ็ดแล้วมันเมากาวดีนะทุกคน <laughs> มันได้ ทากาวใส่ท่อ พี วี ซี เห็นไหมมันจะมีกาวอีกอันนึงอ่ะที่มันแบบว่ากลิ่นแรงๆนิดนึงทำไปทำมามึนอารมณ์สุนทรีมากเลยทุกคน <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะมันก็ทำแล้วก็เสร็จมันจะได้ไหลแรงๆเวลาที่เรารีบๆหรืออ่าล้างพวกถ้วยพวกหม้ออย่างเงี้ยมันจะได้น้ำมันไหลแรงนะน้ำมันสะใจดีแต่ว่าก๊อกมันค่อนข้างที่จะแบบอ่าไหลไม่แรงก็เราก็เปลี่ยนใหม่ทุกคนค่ะมื้อนี้แดดออกค่ะคักเมื่อวานฝนตกทั้งวัน เบลก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าเบลอ่าแพ็คของไว้ใช่ไหมทุกคนเบลก็ออกไปนาวังกว่าสิกลับมาอ่าเกือบฝนก็ตกด้วยก็กลับมาก็เกือบประมาณบ่ายสามเลยทุกคนกลับมาถึงบ้านฝนเทลงมาคักแน่ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อวานนี้ก็เลยหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินตั้งแต่เมื่อวานเนาะลูกเด็กๆก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วแหละทุกคนค่ะสิ้นเดือนเนี้ยก็ใกล้ปิดเทอมแล้วเดี๋ยวก็สิได้ตะลุยอุ่นละเวียงอยู่ในบ้านเฮาอู้ยสิเป็นยังไงแน่นอแอคโคเสียงดังจะมาวิธีไหนอีกนะจ๊ะมันสิว่าปฏิบัติการนี้ยังก็เบลอีกลูกเนี่ย ปิดเทอมเดือนนึงนะทุกคนช่วงเดือนตุลากันกันยาตุลาพฤศจิกาก็น่าจะเปิดแล้วเดี๋ยวก็ใกล้หน้าหนาวแล้วทุกคนฝนก็คิดว่าน่าจะทิ้งท้ายแล้วแหละเขา บอกอยู่ว่าพายุก็จะเข้ามาลูกใหญ่อยู่นะทุกคนคิดว่าพายุลูกเนี้ยน่าจะเข้ามาทิ้งท้ายหน้าฝนแล้วก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นหน้าหนาวอย่างเงี้ยอู้บรรยากาศหน้าหนาวดีมากทุกคนฝิงไฟนั่งอยู่บนกองไฟจีเข่าใส่น้ำปลาคือสีแสบทุกคนค่ะงบในการต่อท่อน้ำวันนี้ไม่ได้เสียสักบาทนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ในบ้านเราก็ยังมีอยู่ท่อ พี วี ซี พี วี ซี เบลซื้อไว้เบลก็ยังเก็บไว้อยู่นะทุกคนอันเล็กๆน้อยๆเบลก็เก็บไว้เหมือนกันแล้วข้อตรงข้อต่อเนี่ยเบลก็มีอุปกรณ์การช่างอยู่ในห้องครัวอยู่แล้วนะคะก็เลยบ่ได้แบบว่าซื้ออีหยังมากมายกาวเกลียวอะไรเงี้ยเบลก็มีอยู่แล้วทุกคนเฮากะมีอุปกรณ์อยู่ในบ้านอยู่แล้วมองดูแล้วเอ๊ะมันน่าจะทำได้เบลก็เลยแบบว่าเอาวันนี้มีเวลาว่างก็จัดสักหน่อยเพราะว่าเบลก็อบอันนั้นไว้อยู่อบอบหนังหมูไว้เพื่อที่จะให้มันแข็งแบบให้มันพองตัวมากที่สุดแล้วก็ค่อยจะทอดนะคะค่ะมันบ่แข็งมันบ่หยังมันก็ทอดแล้วมันไม่ฟูนะทุกคนค่ะมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะก็เลยอบอบไว้ก่อนแล้วก็ทอดอย่างเงี้ยตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วก็ทอดมันก็สิฟูมากๆเลยทุกคนค่ะต่อไปต่อมาเบลเบลเป็นแต่ก่อนอ่ะเบลต่อต่อกาวแล้วก็มาต่อต่อกาวแล้วก็ค่อยมาคิดแต่ทุกวันเนี้ย เบลมีประสบการณ์ในการต่อท่อ พี วี ซี เบลประกอบร่างไว้ก่อนทุกคนค่ะประกอบร่างไว้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาทากาวทีหลังนะมันเชิงสิได้เฮ็ดได้ที่เดียวมันก็สิสวยงามเลยทุกคนค่ะกะแล้วเอาสูงๆหน่อยเพราะว่าพวกหม้อพวกกะละมังอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใบใหญ่ทุกคนมันค่อนข้างที่จะต้องใช้แบบว่าอ่าน้ำในปริมาณที่สูงมันจะสิล้างง่ายเออเอาสูงๆในจักหน่อยนะแล้วชั้นวางช้อนนะเบลก็ทำเองนะทุกคน <laughs> เบลก็เอาเสือกเอาอย่างมามัดเอาตะกร้ามาใส่ตอนแรกว่าจะไปซื้อที่ร้านอ่าขายพลาสติกพวกทุกอย่างยี่สิบบาทนะตอนแรกก็ไปดูแหละอืมมันอันเล็กเกินมันไม่เหมาะกับเฮาเบลก็เอาตะกร้าที่อยู่ที่บ้านนี่แหละเออเอามัดเอานะจ๊ะแบบนี้ก็ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ง่ายต่อการอ่ายืนอยู่แล้วก็หยิบช้อนได้เลยเนาะพี่อดินเขาก็เอาเก้าอี้มายืนแล้วก็หยิบช้อนง่ายด้วยแต่ก่อนเบลใส่ไว้ในตะกร้าสีเขียวแล้วพวกกะละมังพวกมีดอะไรเงี้ยมันก็อยู่เยอะแล้วมันหาช้อนยากอืมหายากบัดนี้ซ่อมซึมก็จักเสียไปทางใดเบิดหาบ่เห็นบัดนี้เวลารีบหิวข้าวอ่ะทำไมไม่มีซ่อมทำไมไม่มีซ่อมเนี่ยมันหาบ่เห็นอีหลีทุกคนทีนี้เราก็เลยจัดการเลยวันนั้นนะแยกออก เอาส้อมกับช้อนพวกอะไรก็มาไว้ตะกร้าสีขาวแล้วก็อันใหญ่ๆนะเอาไปใส่ในตะกร้าสีเขียวไว้พวกสากพวกอะไรอย่างเงี้ยแยกกันไปเรื่อยมันจะสิได้หยิบงานใช้งานง่ายเนาะอืมเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮากะอ่ะอยากได้อะไรเราก็เลือกที่จะทำเองทุกคนเฮ็ดเฮ็ดเองดีกว่าสะดวกสบายเราด้วยแล้วก็ไม่ค่อยอ่าหาของยากมันเป็นสัดเป็นส่วนดีมันก็ใช้งานได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะต่อไปต่อมาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ทุกคนค่ะหญ้าเยอะอะไรอย่างนี้ก็หลายแฮงโอ้ยจะเป็นหลายคักหญ้าเนี่ยเบลไม่มีเวลาดาหญ้าเลยช่วงนี้เพราะว่าก็ไปนาวังกลับมาเมื่อวานเนี่ยเบลก็ซื้อหมูกลับมาด้วยแล้วก็อ่ามานั่งทำหมูทุกคนวันก่อนเบลก็ได้กล้วยมาประมาณหกหวีมีแต่หวีใหญ่ๆทอดกล้วยไว้ อ่าเป็นวันเลยนะทุกคนเป็นมือเลยทอดกล้วยแล้วก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้ ถัดมาก็มาทำแคบหมูทุกคนพอได้ครบแล้วเราก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนกันเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะใครที่สนใจอยากลองชิมแคบหมูที่เบลทำก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยกล้วยของเราก็สไลด์บางๆนะทุกคนตอนแรกสไลด์หนาใช่ไหมมันปวดฟันทีนี้เบลก็ได้มีดสไลด์แบบมืออาชีพที่เขาทำกันเลยเบลสั่งมาแล้วอุ้ยสไลด์แบบบางมากทุกคนอร่อยมากๆเลยทักเข้ามากันเยอะๆเด้อเบลทำให้ใหม่ๆเลยนะคะวันนี้ก็จะต่อท่อไว้ก่อนนะแล้วก็จะออกไปซื้อหมูมาเพิ่มเติมแล้วก็จะรีบทำให้มันได้เยอะๆเนาะแล้วก็กะว่าวันนี้จะพาเด็กๆไปที่ตลาดคลองถมด้วยค่ะถ้าฝนไม่ตกนะ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ไปทุกคนค่ะแต่ถ้าฝนมันตกอะเฮากะบ่ได้ไปใช้ตลาดก็คงจะไม่มีเนาะบางทีแดดออกๆอย่างเงี้ยยังไง <laughs> ตอนพอจะไปตลาดปุ๊บฝนตกปั๊บอย่างนี้ก็มีนะคะงานบ้านงานช่างเบลทำเองได้หมดนะทุกคนค่ะป้าบ่คิดว่าจะของสิมาไก่ขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะมานั่งทากาวท่อ พี วี ซี ขนาดนี้บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าตัวเองจะต้องได้ทำอะไรแบบนี้ <laughs> จะได้มานั่งดมกาวขนาดนี้ทุกคนค่ะจังหวะที่ทากาวโอ้ยกาวนี่หอมฟุ้งตะลุตะลวงรูจมูกเบลมากเลย <laughs> คือจะเมาแท้ละมื้อนี้ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็นั่งผัดหมูนะทุกคนได้ประมาณ สองสาม กระทะเนี่ยก็ประมาณตีสองแล้วเบลก็เลยรีบไปนอนเบลก็รีบไปนอนแต่ก่อนที่ไปนอนเบลก็จะล้างทำความสะอาดหม้อมืออะไรอย่างเงี้ยปากพื้นเพิ้นอะไรเงี้ยเบลก็ล้างทำความสะอาดพอตื่นขึ้นมามันจะได้แบบทอดแล้วก็อ่าไปต่อได้เลยจะได้รวดเร็วทันใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าทำเสร็จตั้งแต่ตอนกลางคืนตอนเช้ามันก็จะได้ไม่ยุ่งยากมากก็ยืนล้างถ้วยอยู่คนเดียวแหละทุกคนน้ำมันก็ไหลน้อยเนาะเบลก็คิดว่าเออถ้าแบบเราทำน้ำให้มันไหลเรียงๆมันจะได้รวดเร็วทันใจเนาะแก้ไขไปไปเป็นอย่างๆในแต่ละวันเนาะบ้านหลังนี้ก็เปลี่ยนไปมากจากที่เราเข้ามาอยู่ใหม่ๆรกร้างเหมือนไม่มีคนอยู่มันรกมันร้างมันดูแบบว่าวังเวงอ่าน่ากลัวมาแรกๆเบลก็รู้สึกกลัวอยู่นะมองไปข้างหลังบ้านก็ดูแบบวังเวงมันน่ากลัวอย่างเงี้ยแต่พออยู่ไปอยู่มาเราเรารู้สึกชินมั้งแล้วแบบมันก็เลยแบบไม่รู้สึกกลัวแล้วข้างหลังบ้านเนาะแต่ว่าพอมองดีๆเวลาที่เห็นอะไรแวบๆอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบอ๋อแมวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เบลมาอยู่ใหม่ๆน่ะถ้าเห็นอะไรแวบๆเบลวิ่งหนีเลยนะทุกคนเบลรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรสักอย่างแต่พอเรามองดีๆอ๋อแมวมันมีไม่พวกแมวน่ะเยอะมันวิ่งไล่กันแล้วมันวิ่งเร็วทุกคนมันเป็นตัวสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยเรามองไม่ค่อยทันหรอกก็เลยจะรู้สึกว่ามันเป็นวังเวงสักนิดนึงนะมาใหม่ๆกับอยู่ผู้เดียวก็เป็นวังเวงเนี้ยลูกหลับหมดแล้วอย่างเงี้ยไม่กล้าออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่ไม่กล้ามองไปที่หลังบ้านแต่ทุกวันเนี้ยมองได้ทะลุปุกโป่งบ่ยานเลยเป็นแบบชินชาไปแล้วเอออยู่คนเดียวมันก็เจ๋งนะทุกคนมันเป็นแบบว่าอ่ะตัดสินใจคนเดียวคิดคนเดียวรีบทำรีบเสร็จรู้ว่าวันนี้เราจะมีเป้าหมายอะไรรู้ว่า limit ตัวเองเท่าไหร่อ่ะมันไปต่อ มันมันต้องทำมันต้องไปต่อช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เราอยู่ห้องเช่าจนมาอยู่ตรงนี้มาอยู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนตอนแรกเบลก็คิดนะว่าชีวิตมันคงไปเรื่อยๆละมั้งมันคงใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่ามีกฎในใจตัวเองไม่ได้แบบมีเป้าหมายในชีวิตตัวเองเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะแต่พอมาถึงวันเนี้ยบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไปมันก็จะถึงเส้นชัยบางสิ่งบางอย่างมันก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเออมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเป้าหมายมัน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 อยู่ตรงนี้แล้วก็กฎในใจมันต้องมีมันถึงจะอยู่ได้แล้วก็ไม่ไม่มีความแบบ อ่าลังเลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ามาอยู่ใครใครอยากมาใช้ชีวิตอยู่บ้านสวนเนาะแรกๆมาเนี่ยเบลมาด้วยความแบบว่าไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปพาลูกไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย บ่ได้มีกฎอีหยังบ่ได้มีเป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ยไม่ไม่มีเลยทุกคนแต่ทุกวันเนี้ยเบลเบลมีนะเบลเริ่มรู้สึกว่าเบลมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็เบลเริ่มรู้สึกว่าเบลมีกฎในใจของเบลเองก็เลยเป็นแบบเราเราต้องรู้ limit ในการใช้ชีวิตตัวเอง อย่างเช่นมาอยู่บ้านสวนน่ะบางทีบางสิ่งบางอย่างไม่ไม่เราไม่มันไม่จำเป็นเราก็ตัดออกทุกคนอันไหนที่เราแก้ไขได้เราก็แก้ไขไปก่อนอ่ะอันไหนที่มันไม่เหมาะสมกับตัวเองเราก็ถอยออกมาเออมันมันมีเป้าหมายในชีวิตเบลมีเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายของเบลอ่ะเออลูกก็เนี่ยแป๊บเดียวก็ปิดเทอมแล้วอีกสักหน่อยก็อ่ะไปเรื่อยๆตอนแรกเบลคิดว่ามันจะไปต่อไม่ได้มันมันก็ไปต่อได้บ้านเหมือนกันบางทีบ้านอย่างเงี้ยมันก็พาเรามีความสุขแล้วทุกวันเนี้ยเบลก็แทบไม่อยากจะไปไหนเลยทุกคนเบลรู้สึกว่าบ้านมันทำให้เบลมีความสุขมากยิ่งขึ้นทุกคนอยู่คนเดียวก็เจ๋งอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แบบว่ามีความเหงาอะไรเลยบ่ได้มีเลยทุกคนตื่นลืมตาขึ้นมาเนี่ยส่งลูกไปโรงเรียนเป็นอันดับแรกอ่ะถ้ามื้อใดไปโรงเรียนเนาะถ้าวันไหนไม่ได้ไปก็เตรียมกับข้าวตั้งแต่เช้าพาลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิจกรรมอยู่ในบ้านมีของก็ไปซื้อของมีหมูก็ทำหมูเฮ็ดของขายของอ่ะดำเนินชีวิตไปต่อเรื่อยๆเล่นกับลูกบ้างอะไรบ้างถ้าวันไหนส่งลูกไปโรงเรียนนี่ก็คือให้เด็กๆขึ้นรถไปโรงเรียนเรียบร้อยเราก็ไปลุยงานกันต่อกินกาแฟให้มันเรียบร้อยอัดข้าวให้มันเต็มที่มีพละกำลังลุยงานต่อเออมัน ชีวิตมันมีเป้าหมายตอนแรกคิดว่ามันไม่มีเป้าหมายแต่ตอนนี้มีแล้วทุกคนค่ะมีเป้าหมายเลยว่าเอออันนี้ถึงเส้นชัยแล้วอันนี้ต้องไปต่อมันต้องดำรงชีวิตต่อไปเรื่อยๆอ่ามีความมั่นคงให้ตัวเราเองเบลเริ่มเริ่มมองเห็นทางแล้วว่าเบลมี เบลมีเป้าหมายแล้วก็เบลมีการดำรงชีวิตแล้วเบลเริ่มมีความยั่งยืนในชีวิตแล้วทุกคนค่ะมันมันมีมันออกมาจากใจจริงๆเมื่อคืนก็ยืนล้างถ้วยล้างอะไรล้างหม้อล้างอะไรไปเนาะพอเบลทอดแคบหมูเสร็จก็ ผัดหมูเสร็จก็เอ่อประมาณเกือบตีสองเบลก็เอาหมูแช่ใส่น้ำมันแล้วก็เอาไปวางไว้ในบ้านนะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้แมวมันปิดประตูไว้อย่างดีแมวหมาแมวมันบ่ได้เข้ามานะเบลก็ปิดประตูไว้อย่างดีเนาะแล้วตอนเช้าเบลค่อยจะมาทอด กรอบๆให้พี่ๆส่งไปให้พี่ๆนะคะตอนเช้านี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้เบลก็ดำเนินชีวิตเจ้าของไปเรื่อยๆทุกคนเออแต่คำว่าเรื่อยๆของเบลตอนแรกมันไม่มีเป้าหมายแต่ตอนนี้เริ่มมีเป้าหมายแล้วทุกคนเริ่มมีเป้าหมายว่าอยากได้อันนี้อยากทำอย่างนี้อยากทำอย่างนั้นอืมเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตแล้ว แล้วก็ แต่ว่าก็ไม่กดดันตัวเองนะว่าเป้าหมายตรงเนี้ยมันจะสำเร็จไหมมันจะอันนี้ไหมแต่เบลไม่ไม่ไม่กดดันตัวเองแต่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็เจ๋งดีแล้วก็ อ่าเป้าหมายในชีวิตที่เราตั้งไว้กฎในใจที่เราตั้งขึ้นอ่ามันทำให้เราชีวิตเรามีเป้าหมายมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากกว่าเดิมทุกคนค่ะแล้วก็เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตมันเฮ็ดให้เฮารู้ว่าเออ ปล่อยผ่านมันเลยอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละแต่ณตอนเนี้ยเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยมันก็เริ่มเห็นทางแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นทุกคนค่ะไม่แน่ใจว่าเบลคิดมากกับชีวิตตัวเบลเองไหมแต่เบลก็ไม่รู้หรอกว่าเบลคิดมากหรือเปล่าแต่ว่าเบลก็คิดในหัวเฉยๆนะว่าเออเราเราเราผ่านมาแบบเนี้ยมันรู้สึกยังไงแล้วก็มันมันจะไปต่อยังไงเบลพยายามคิดเด้บางทีอาจจะคิดแค่ในหัวตัวเองเฉยๆแต่เบลก็ไม่ได้ไปบึ้นบือกับใครหรอกคิดแค่ในหัวจากของซื่อแต่มือสองมือเบลก็ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวว่าเออเราต้องหานะเราต้องมีนะอย่างเงี้ยถึงจะไม่ได้มากมายแต่ว่าขอแค่ว่าเราไม่ต้องไปหยิบไปยืมใครแค่นั้นมันก็ไปต่อได้แล้วอะ ช่วงเย็นๆวันนี้เนาะลูกกลับมาเบลก็พาเด็กๆไปตลาดนะคะเราก็ได้ผลหมากรากไม้กลับมาทุกคนคะมีองุ่นเคียวโฮด้วยแบบอุ้ยกรุบกรอบมาแล้วก็จะมีส้มด้วยนานแล้วเด็กๆไม่ได้กินส้มแบบนี้ส่วนใหญ่ที่เบลเห็นนะมันจะเป็นส้มสีเขียวๆทุกคนเหมือนส้มสีเขียวมันเอามาคั้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เบลชอบให้ลูกกินส้มแบบนี้มากมันจะเป็นเปลือกหนาๆแกะออกมามันจะเป็นเนื้อฉ่ำๆอ่ะเออนั่นแหละมันอร่อยดีเบลก็ชอบแล้วก็เอาซื้อมาให้ลูกกินด้วยซื้อมาไม่เยอะทุกคนผลไม้เบลก็จะซื้อมาอ่าพอกินแล้วก็อ่าคราวหน้าอยากกินอะไรค่อยซื้อใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะที่บ้านเบลเนาะวันนี้เบลก็อบปลาหมึกไว้ด้วยนะคะเป็นปลาหมึกที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเบลเอาไปใส่หม้อทอดและน้ำมันให้มันแบบว่าอบให้มันแห้งๆทุกคนมื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวเหนียวด้วยนะคะเพราะว่าได้หมูปิ้งมาให้พี่อดินสามไม้ ปีกไก่ย่างให้อนานะสองไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวนะสองห่อ ลูกกินไม่หมด ลูกกินพี่เอเดนนะกินข้าวเหนียวหมดเกือบหมดเกือบห่อหนึ่งเลยห่อละสิบบาท ส่วนน้องอนากินเหลือครึ่งหนึ่งนี่แหละเบลก็เลยว่าอ่ะถ้าลูกไม่กินแม่กินนะ <laughs> ว่ากันไปก็เลยขอกินนิดหนึ่งนะคะข้าวเหนียวก็ได้ทั้งปลาร้าบอง แล้วก็มีแตงกวาที่อยู่ในตู้ประมาณสามอ่าแตงกวาเขาแตงกวาเขาเรียกเป็นอะไรล่ะทีนี้ลูกสามลูกแตงกวาสามลูกแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็อบปลาหมึกไว้มื้อนี้วันนี้ขออนุญาตขออนุญาตกินข้าวเหนียวสักนิดหนึ่งทุกคนบ่นิดละหลายเติบ <laughs> นานละไม่ได้กินข้าวนะ กินอยู่ข้าวอ่ะสักสองสามคำหยิบใส่ปากตัวเองแต่วันนี้ขอเอาข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าบองหน่อยเถอะ กับปลาหมึกแห้งเบลชอบปลาหมึกอันนี้มากทุกคนก็รู้ใช่ไหม <laughs> ทุกคนก็รู้ใช่ไหมใครที่ติดตามเบลมานานๆเนี่ยเบลชอบกินปลาหมึกอันนี้มากๆนะคะยูไซเบลก็คือพ่อตั้งแต่ปลาหมึกอันนี้รู้สึกว่าเอาไปย่างอย่างเงี้ยเอาไปอบเอามากินกับข้าวเหนียวร้อนๆมันมันทัดใจแห้งทุกคนค่ะมันแซ่บมันเป็นอีหยังที่แบบว่าถึกใจเบลแห้งๆนะคะมาเด้อจ้ากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปผัดหมูต่อเพราะว่าไอ้ที่ส่งไปก็หมดแล้วนะคะก็เหลือของพี่ๆหลายๆคนที่ทักเข้ามาเบลก็จะรันออเดอร์ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ จะไปส่งให้ทุกคนแน่นอนเนาะอันนี้ขออนุญาตเติมแรงนิดนึงแล้วก็จะไปทำงานต่อส่วนพี่อดินกับน้องอนาเขาไม่มีการบ้านแล้วเพราะใกล้จะปิดเทอมแล้วเบลก็จะให้ลูกเล่นอยู่ในบ้านแล้วก็ตัวเองก็จะทำงานนะทุกคนเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยไม่ได้เข้าสวนไม่ได้ทำงานบ้านแต่อย่างใดลุยงานออนไลน์อย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวช่วงเวลาไหนที่มันแบบว่าฝนไม่ค่อยตกแล้วเบลก็จะเปิดร้านเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าวันไหนมีแคบหมูเยอะๆเบลก็ไม่ได้เปิดทุกคนเพราะว่ามันทำหลายอย่างมัน balance เวลาไม่ได้เบลจะตุยก่อน <laughs> หน้าร้านเบลก็อยากเปิดนะทุกคนเบลอยากแยกร่างได้พุ่นละนะถ้ามันมีแยกร่างได้จริงๆก็จะคือสิดีแต่ว่าบางทีเราก็ต้องอ่าดูชีวิตตัวเองด้วยว่าอันอันไหนมันมันต้องทำก่อนทำหลังนะคะเบลก็พยายามที่จะแบบว่าทำให้มันมากที่สุดไม่ใช่ว่าเบลเปิดร้านแล้วแบบเบลปิดไม่ได้ปิดนะทุกคนถ้าหน้าถ้าหลังถ้าออนไลน์มันได้เยอะเนี่ยเบลก็จะทำออนไลน์ออนไลน์ให้มันเสร็จก่อนหน้าร้านเบลเปิดแน่นอนนะคะช่วงเวลาชีวิตที่เรามีพละกำลังเยอะๆเนี่ยมันก็อยากจะทำให้มันได้เยอะๆเนาะทุกคนชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่เป้าหมายชีวิตมันก็ต้องมีแล้วก็กฎในใจมันก็ต้องมาถ้าเราไม่บังคับใจบังคับกายตัวเองอ่ะชีวิตมันก็ไม่ได้ไปต่อแล้วเป้าหมายมันก็คงจะไม่สำเร็จนะเบลก็เลยพยายามนี่แหละทุกคนค่ะในสิ่งที่ทำอยู่พอเห็นบางสิ่งบางอย่างมันบรรลุเป้าหมายเออมันก็เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งที่เรามีอยู่ในใจมันสิเฮ็ดให้เฮาแบบเนี้ยมีพละกำลังกายใจถึงวันที่ผ่านมามันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแต่พอเห็นเป้าหมายที่มันได้แล้วอ่ะเออเนาะ เราก็ทำได้เหมือนกันว่ะเออถึงใจมันจะฟุ้งซ่านนิดนึงอ่ะไม่นิดแหละแต่มากเลยแต่เบลก็อยู่ไปแบบบ้าๆบอๆของเบลอ่ะมันก็ไปได้จริงๆนะทุกคนเนาะถึงมันบางวันมันอาจจะแบบว่าเหมือนคนบ้าทำเหมือนคนบ้าไม่ไม่มีเอ่อบุญบือกับใครอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านเหมือนคนบ้าบางทีบางคนมองเบลนะแบบเบลจะทำอะไรนักหนาอย่างเงี้ยแต่ รู้ไหมว่าในสิ่งที่ทำอยู่บางอย่างมันก็มีความสุขนะบางอย่างมันก็บ่ต้องไปขวนขวายหาความสุขจากใครอ่ะเราก็มีความสุขเหมือนที่เราได้ทำอยู่กับตัวเองมันก็ดีไปอีกแบบแล้วคนเดียวก็เจ๋งอ่ะจริงๆคำนี้มันแบบมาในหัวเบลเมื่อคืนนี่แบบเออคนอยู่คนเดียวก็เจ๋งว่ะอย่างเงี้ยโอ้ทำได้ว่ะเออคิดคนเดียวนะทุกคนนะช่วงนี้อินเทอร์เน็ตมันล่มเนาะร้านเบลก็มาทำการบ้านอยู่ที่บ้านเพราะว่าเครือข่ายโทรศัพท์ไม่ค่อยดีแต่ว่า Wi-Fi บ้านน่ะมันใช้ได้หลานก็มานั่งทำรายงานอยู่ที่บ้านนี่แหละทุกคนค่ะหลานมากก็เอิ้นหลานกินข้าวมาเด้อมากินข้าวน้ำเอื่อยกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปลุยงานกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักไลน์มาหาเบลได้เลยนะเบลรันออเดอร์ทุกวันเลยนะคะส่วนใครที่ได้รับไปแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ